กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่ สี่สิบเก้า ครับ มาใหม่ๆสวยๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สามร้อยบาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ ได้สัตว์ได้ส่วนครับ สวยงามอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สามครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ถักลวดเก่าโบราณครับ รายการที่สี่ครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยครับ เก่าไม่เก่าครับ กรอบแตกลายงานเลยครับ สามร้อยบาทครับ หวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ พิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆนวลๆเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ ลงรักเก่าครับ พระซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรครับ รายการที่แปดครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ ด้านหลังตอกโค้ดด้วยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ สามร้อยบาทก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่เก้าครับ เป็น พระสมเด็จอนุสรณ์ร้อยปีครับ สมเด็จ พระพุทธจารย์โตครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าครับ วัดระฆังโคสิตารามครับ มาพร้อมกล่องกำมะหยี่เลยครับ ข้างเม็ดไข่ปลาครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับ ด้านหลังปั๊มตายางครับ สวยงามอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการที่สิบครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ น่าจะเป็นเหรียญเจ้าสัวครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ ห่วงเชื่อมครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบสามครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทองคำ หลวงปู่ทองดำครับ เหรียญโภคทรัพย์ครับ เหลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับ เป็นพระชัยวัฒน์ครับ น่าจะเป็นพระชัยครับหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับเนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นพระเนื้อผงวัดพับครับ เลี่ยมจับขอบครับ เก่าโบราณครับ เปิดหน้าเปิดหลังครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ หลังกระดานครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักปิดทองครับ หลักล่อนๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังตอกโค้ดตัวทอครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังเป็นสถูปเจดีย์ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับ วัดสีแก้ว เหรียญเก่าครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกครับ เก่าไม่เก่าครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ วัดคงคาวัดอุดมคงคาคีรีเขตครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นพระรอดเนื้อดินครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำเก่าครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ ราคาบางบางเบาเบาครับ ใส่ไข่สองฟองครับ กำลังนุ่มๆมันๆเลยครับ รายการที่หนึ่งครับเป็นเขี้ยวเสือครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อปานครับ วัดคลองด่านครับสมุทรปราการครับ มันๆเลยครับ เสือมหาอำนาจครับ มหาบารมีครับมหานิยมครับ รายการที่สองครับ เป็นงาแกะครับเป็นรูปหนุมานครับ พุทธศิลป์งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ หนุมานชาญสมรครับ รายการที่สามครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ น่าจะน่าจะเป็นเนื้อสำริดครับ เก่าครับเก่าเก่าครับ รายการที่สี่ครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมเก่าครับกรอบแตกลายงาเลยครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระชัยวัฒน์ครับ หลวงพ่อโอภาสีครับ อาสมบางมดครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ พระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ รายการที่หกครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินครับ หลังยันห้าครับรุ่นสุดท้ายครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นตะกรุดครับ มีอั่วเลยครับเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่แปดครับ เป็นพระท่ากระดานครับ หล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับมีคราบกุด้วยครับ รายการที่เก้าครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมครับ วัดช่องแคครับ ก้นกึ่งครับ ต่อโค้ดด้วยครับ สวยสวยคมคมเลยครับรูปหล่อปั๊มครับหลวงพ่อพรหมครับ รายการที่สิบครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับใต้ฐานตัวทอครับ วัดช้างให้ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เลือนลางแทบมองไม่เห็นเลยครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นเสือหลวงพ่อเปิ่นครับ จานอักขระเลขยันต์ทั้งองค์เลยครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เลี่ยมกรอบเก่าๆเลยครับแตกลายงาเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเช้าเช้าครับ ราคาบางบางเบาๆครับ สวยโดนจิตโดนใจทุกองค์ครับ ไม่แพงไม่แรงอย่างที่คิดครับ ขอบคุณครับ